อ่า และเวลาเราเสพครบมากเนี่ยโยมก็ต้องเสพเสพครบมากที่สามารถชี้ ข้อมูลที่ผิดพลาด ของคำแต่งใหม่ได้ <coughs> เช่นคำว่ารูปฌานอรูปฌาน คนพวกนี้จะใช้ เพราะเราเคยใช้มาก่อน นะ คืออาตมาไม่ใช่อยู่ๆมาเจอพุทธวจนะเลยอาตมาอยู่กลุ่มสาวกภาสิทธิ์เนี่ยมาเกือบสามสิบปี ใช่ไหม เรารู้หมดนะเขาอ่านอะไร เขาใช้คำอะไร นะพูดมาปุ๊บรู้นี่อาจารย์อะไรพูด นะ แต่พอเรามาเจอคำพระศาสดา มันคนละเรื่อง นะ เราเคยคิดว่าเรารู้คำสาวกเนี่ยโหเราตอบได้ทุกเรื่องไม่มีพลาด เรารู้รอบรู้หมดแล้ว แต่จริงๆเราไม่รู้อะไรเลย พอมารู้คำศาสดาโหไร้สาระมากเลยที่รู้มาเนี่ยนะอืม เราต้องรื้อสมองเราใหม่ ทั้งๆที่เราก็ศึกษามาแบบนั่งสมาธิตั้งใจฟังครูอาจารย์เลยนะ มายี่สิบกว่าปี นะ อ่า <coughs> ตั้งแต่ปีสองสองอ่ะ เข้าวัดน่ะ เพราะว่าเข้าวัดแต่เด็กไง อายุสิบหก เข้าวัดแล้ว เข้าไปวัดเนี่ยอาตมาไม่ทำอย่างอื่นนะ หากุฏิอยู่เดินจงกรมนั่งสมาธิไม่รู้มันชอบอย่างนั้นอ่า นั้นเราก็ จะชอบการปฏิบัติอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเป็นปกติเราก็อ่านหมดนะหนังสือ นะของสาวกคนนั้นคนนี้เราก็จะมีอาการเดียวกันคือแสวงหาอาจารย์นั้นเป็นยังไงอาจารย์นี้อาจารย์นี้ นะเอาหมดนะอาจารย์นี้อาจจะพูดตรงนี้ไว้คนโน้นพูดตรงนั้นตรงนี้ไว้เอามารวมนะ แต่จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าพูดครบทุกเรื่อง และไม่มีผิดเพี้ยนและไม่มีผิด <coughs> สิ่งเหล่านี้ถ้าเขาทราบเนี่ยเขาจะไม่กล้า แต่งคำใหม่เลย แล้วจะไม่กล้าไปศึกษาคำคนอื่นเลย อ่า และลองคิดดูสิโยมลองจี้เป็นประเด็นประเด็นให้เขาเห็น ทำไมศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันมันถึงมีหลายสาย หลายนิกาย หลายกลุ่ม ในเมื่อผู้เจ้า ทรงตรัสว่าคำพระองค์เนี่ยขัดแย้งกันไม่ได้
ครับ
อ่ามันก็ต้องมีคนเกินคนนะจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องมีกลุ่มที่เกินแล้วเกินหรือไม่เกินจะวัดยังไง ในเมื่อต่างคนต่างผ่านกันมา สองพัน กว่าปีใช่ไหมอืม ก็ต้องเอาสิ่งที่มีมาก่อนถูกต้องไหม เมื่อสิ่งที่มีมาก่อนเนี่ย มันก็ต้องไปพูดถึงตำราจริงไหมอ่า ถึงจะไม่พูดเรื่องตำราอ้าวพูดเรื่องปฏิบัติอ้าวจีวรที่ใช้อยู่เนี่ย คุณคุณเอามาจากไหนเอามาจากบัญญัติอะไร แล้วศีลที่คุณรักษาปาฏิโมกข์ที่คุณสวดเนี่ยไม่ได้อยู่ในตำราเหรอ ใช่ไหมปาฏิโมกข์ที่คุณนั่งสวดเนี่ยไม่ใช่พระพุทธเจ้าบัญญัติเหรอ หรืออาจารย์คุณบัญญัติปาฏิโมกข์ออกมาเองใช่ไหม อ่ะถ้าอาจารย์คุณบัญญัติปาฏิโมกข์ไม่ได้ แล้ว อาจารย์คุณก็ไม่ใช่ศาสดานะ นะศาสดาคือศาสดานะ แล้วถ้าอาจารย์คุณเนี่ยมองว่าคำพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นแค่ปริยัติงั้นปาราชิกสี่ไม่ต้องรักษาใช่ไหม นะอย่างเงี้ย บางคนก็มีว่า ถ้าทำอาบัติสังฆาทิเศษนะชาติต่อไปยังต้องไปแก้อาบัติอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ พระท่านก็ยกว่าอ่ะถ้าอย่างนี้ปาราชิกชาติหน้าก็บวชไม่ได้ อืมชาติต่อไปก็บวชไม่ได้ ก็ตกลงบวชไม่ได้ตลอดชาติเลยสังสารวัฏ เห็นไหม คำแต่งใหม่เนี่ยมันมันใช้ไม่ได้มันเลอะเทอะ นะเออ เนี่ย มันความผิดมันผูกพันกันแบบโอ้โหนั่งคิดเองอ่ะมันเป็นความผิดที่ถูกผูกด้วยความอาฆาตพยาบาทของปุถุชน ใช่ไหมเออ แค้นเข้าไปฝังสร้าง ไม่ฉลาดไง อย่างเงี้ย นั้นเนี่ยแหละมันต้องวกเข้ามาหาคำพระพุทธเจ้านะ ความไม่เหมือนกันในสิ่งเหล่านี้ อืม อย่างบางที เออ เราไปที่ไหนเรื่องวินัย ก็จะไม่เหมือนกันอีกแล้ว ใช่ไหม บางที่เนี่ยบิณฑบาตมา ต้องประเคนบาตรใหม่ ภิกขุบิณฑบาตมาโยมเชื่อไหม บางวัดเนี่ยบอกฉันไม่ได้นะต้องให้โยมประเคนใหม่ ก็ถามว่าก็งงกันว่าแล้วเหตุผลอะไร บอกว่าโยมบางคนเนี่ยใส่บาตรโดยที่ระยะมันไกลเกิน หัตถบาท หมายละคำว่าหัตถบาทเราก็หัตถบาทมาจากไหนวะ <laughs> ใช่ไหมไปค้นหาหัตถบาทอีก หัตถบาทก็ไม่เกี่ยวอีก พระเจ้าก็ไม่ได้ไม่ได้มีบัญญัติลงรายละเอียด ตรงนี้นะแล้วก็ไม่มีบัญญัติว่าตรงเนี้ยนี่มันเลยหัตถบาทนะอย่างเงี้ย สาวกภาสิทธิ์ก็ไปบัญญัติเอง บอกว่าหัตถบาทเนี่ยนะคือสองศอกนะกับอีกหนึ่งคืบ แล้วศอกเนี่ย คือศอกกำมือหรือศอกแบมือนะมีอีกนะ ต้องศอกแบมือนะไม่ใช่ศอกกำมืออะไรอย่างเงี้ย อ่ะ สองศอกแบมือกับอีกหนึ่งคืบ แล้วถ้า อ่ะถ้าบอกโยมบอกว่าสองศอกกับอีกหนึ่งคืบ แล้วถ้านั่งละวัดจากไหน <laughs> วัดจากหัวเข่าหรือวัดจากไหน เขาก็แต่งอีกเขาก็แต่งใหม่ว่าวัดจากแผ่นหลัง แล้วถ้ายืนล่ะยืนวัดจากส้นเท้านะ นี่สาวกภาษิตทั้งนั้นนะเห็นนะ
ครับ ครับ
อ่าอาตมาอ่านมาหมดอ่านมาก่อนตำราพวกเนี้ยโยม
ครับ
แล้วพอมาเจอพุทธวจนะเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่มีเลย อันนี้มันเขียนใหม่นี่ แล้วพอเขียนใหม่พอคนไปยึดตรงนี้นะ ก็เห็นโยมบางคนเนี่ยเอื้อมบิณฑบาตไกลๆใช่ไหมเออไอ้นี่ห่างหัตถบาทอาหารฉันไม่ได้ไม่ถูกประเคนไม่ถูกต้องโอ้กินแล้วเป็นอาบัติโอ้ยวิตกจริตเลย ปวดหัวกลับมาสรุปประเคนใหม่นะเขาก็ตัดอ้าวประเคนใหม่วัดนี้ทั้งวัดก็เลยมาก็ประเคนใหม่กันบาตร อีกวัดหนึ่งก็บอกเอของอาหารที่ผมบิณฑบาตมาได้แล้วผมฉันไม่ได้นี่มันจะยังไงครับเนี่ยเออ มันจะไปกันใหญ่ไง
ครับ
<coughs> นี่คือความปรุงแต่งของสาวกโยม แล้วเดือดร้อนกันทั้งวัดนั่นแหละ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพออีกวัดหนึ่งไม่ประเคนบาตรใหม่อีกวัดประเคนทะเลาะกันแล้ว อ่า แล้วพวกนี้สายเดียวกันเลยนะ อ่าสายเดียวกันแต่พอคนละกลุ่มปุ๊บอ้าว ไม่เหมือนกันอีกแล้ว
ครับ
อ่าอย่างของเราเนี่ยมีนิกายแบบนี้มีสายแบบนี้ สายเดียวกันก็เข้ากันไม่ได้ก็มีอ่าเนี่ย เราต้องท่องยุทธจักรก่อนแล้วเราจะรู้นะอ่าต้องต้องท่องเที่ยวไปก่อนใช่ไหมเราจะเห็นหลายที่นะ แล้วบางทีเนี่ย นิกายหนึ่งกับอีกนิกายหนึ่งไปจับอาหารเขาไม่ได้นะ พอจับแล้วบอกอุ้ยอาบัติอาหารนี้เท่ากับต้องถูกประเคนใหม่ อ่าอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่งสมมุติกันหมดเลย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ่าจะมาอยู่นี่ต้องบวชใหม่นะต้องอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย บัญญัติพวกเนี้ยมาจาก คนที่ต่ำกว่าผู้เจ้าทั้งนั้น
ครับ
ถูกต้องไหม
ต้องครับ
ผู้ที่ต่ำกว่าผู้เจ้าเนี่ยไม่ใช่สัพพัญญูสัพพัญญูมีคนเดียวในโลกธาตุ ใช่ไหม แล้วคำสัพพัญญูไม่ดีเหรอ ทำไมจะหลีกไปซะล่ะ
ครับ
อ่าเราก็ต้องค่อยๆถามเขาอย่างนี้
ครับ
เหตุความเจริญเหตุความตั้งมั่นพระสัทธรรมเนี่ยท่านทราบไหม ก็ให้ถามเขา
ครับ
อยากจะให้พระสัทธรรมตั้งมั่นไหมล่ะ อ่า ความเสื่อมความอันตรธานของพระสัทธรรมเนี่ยทราบไหม พระผู้มีพระภาคบอกเพราะการไปสนใจคำแต่งใหม่หรือคำสาวกใช่ไหมอ่าเนี่ย
ตอนนี้ก็ล่าสุดที่ที่ฟังมาก็คือเรื่องของการปฏิบัติเขาบอกว่าครูบาอาจารย์เขาบอกว่า ถ้ายังไม่นิ่งให้คิด คิดไปเลยครับคิดจนกว่าไม่มีอะไรจะคิดแล้ว แล้วถึงค่อยลงมือปฏิบัติ
อืมก็พูดเองอีก
ครับ ซึ่งอันนี้ผม
ก็ก็ถามก็สิ ขณะที่คิดเนี่ยกำลังสั่งสมสร้างสมซึ่งสังโยชน์อะไรเขาตอบได้ไหม เขาจะตอบไม่ได้เชื่อไหม อ่า เขากำลังสั่งสมซึ่งอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ และกำลังสะสมซึ่งภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิเห็นนะสังโยชน์สองตัวเนี่ย เนี่ยเพราะเขาไม่รู้ไงเพราะความไม่รู้ จึงสอนให้คนปล่อยจิตให้ผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน ขัดแย้งกับพระผู้มีพระภาค แล้วเวลาเราสอนขัดแย้งกับพระผู้มีพระภาคเรารู้ตัวไหมเราไม่รู้ตัวเพราะเราไม่เคยรู้พระสูตรพอจะให้อ่านพระสูตรบอกปริยัติทฤษฎีอ่านไปทำไม คำพุทธเจ้าสูงเกินไกลเกินอย่าไปเอาเลยอาจารย์ฉันปฏิบัติได้เอาธรรมะนี่ นะ จากประสบการณ์เองเนี่ย สารพัดสารพันเหตุผลจึงบอกว่าสารพัดเหตุผลแบบนี้ พูดไปเพื่อให้ห่างเหินจากคำพระผู้มีพระภาคใช่ไหม อืมถ้าพูดไปอย่างเงี้ยอย่าพูด เก็บคำพูดตัวเองไว้ เพราะกำลังมีวาทะเป็นข้าศึกต่อพระผู้มีพระภาค นะใช่ไหม
ครับ
เนี่ยอันตรายด้วย
ครับ
นะ
ครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับผมก็คงจะ ต้องอาศัยความเมตตาของพระอาจารย์นะครับช่วยอธิบายเดี๋ยวเขาเขาคงจะได้ดูครับ
เออ เอออันนี้มันต้องมาคุยกันเนาะต้องคุยกัน
ครับขอบคุณครับ
ใช่ อ่ามีไหม <laughs> อ่าผู้ใหม่ อ่ะมีไมค์ส่งไมค์ไปสักอันก็ได้ อ่าสายแล้วเอาสั้นๆนะ เดี๋ยวจะได้เลิก
ขอโอกาสครับ
เออ
อ่า ผมอยากได้ซีดีอริยวินัยครับ
อ๋อ ยังไม่มีทำเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำ
เพราะ มันเยอะเหลือเกินอ่านไม่ไหวครับ
เออ เออ อ่านวันละหน้าวันละหน้า หนึ่งปีก็ได้สามร้อยหกสิบกว่าหน้าแล้ว <laughs> อริยวินัย มองเห็นเล่มมันหนาอย่าไปคิดเยอะอ่านวันละหน้าพอสบายๆนะ สนุกเรื่องวินัยเนี่ย นะ วันหลังจะเอามา เอ่อบอกให้เรื่อยๆเป็นระยะผสมกับเนื้อธรรมนะ เราจะได้รอบรู้ เราจะได้มีการเอ่อเกี่ยวข้องกับสมณะได้ถูกต้องนะ อ่า อืมค่อยๆรู้ไปทีเล็กทีน้อย แล้วจริงๆแล้วเนี่ยพอรู้วินัยเยอะเนี่ยเราก็ใช้ชีวิตได้ง่ายนะจริงๆใช้ชีวิตได้ง่ายเพราะพระเจ้าเนี่ยเปิดทางออกให้เยอะ นะแล้วเราจะรู้ว่าทางออกตรงเนี้ยมีกรอบแค่ไหน นะ อ่าสมบูรณ์แค่ไหนแค่ไหนไม่ควรตกขอบอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้กรอบเนี่ยจะกว้างจะทำให้เรา สะดวกนะ คนส่วนใหญ่ไปกลัว ไปกลัวก็เลยไม่กล้าศึกษาพอไม่กล้าศึกษาเลยไม่รู้ไม่รู้ก็เลยยิ่งใช้ชีวิตยากเข้าไปอีก เพราะไปตั้งกฎเกณฑ์ให้ตัวเองเยอะไงไปสร้างกฎเกณฑ์เอง อ่าถ้า ไม่มีอะไรก็เดี๋ยว ก่อนเลิกสัก สองสาม นาทีละนันทิกันสักพักหนึ่งนั่งสมาธินะสั้นๆนะใช้ความเพียรอันยิ่งยวดไม่ให้สร้างภพนะละภพละการเกิด จิตสร้างการเกิดแล้วรีบทิ้งรีบละ นะก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคต มาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ในคำของตถาคต มากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังเนื่องด้วยความเป็นผู้สู่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ วันนี้แจกหนังสือเรื่องทานนะ <coughs> ซีดีเสียงอ่าน อานาปานสติโสดาบันฆราวาสชั้นเลิศซีดีเรื่องกฐิน แผ่นพับอานิสงส์การฟังสุตตะ กรณีของปกุณสปกุณสูตร แผ่นพับสติปัฏฐานสี่แผ่นพับกฐินนะ หนังสือเรื่องทานที่บอกว่าให้ทานอย่างไรจึงได้เป็นอริยบุคคลได้ ใครต้องการหลายเล่มก็แจ้งให้ทราบได้ใครมีมากแล้วจะไม่รับก็ได้